สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครูต้าก็มาที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับผม มาดู สถานที่สอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาสอนวันนี้ นี่นะครับคนเรียนนะครับ ก็คือว่าเรียนสอบใบขับขี่นะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นฐานนิดหน่อย และนี่คือสนามนะครับ นี่ก็คือคนที่จะมาสอบนะครับ ของวันนี้นะครับ นี่คือด่านที่1นะครับ จะเทียบฟุตบาทในทางด้านซ้าย ครับวันนี้ครูต้าก็มาสนามทดสอบนะครับ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นรถที่จะมาสอบกันนะครับวันนี้ นี่ก็มากับน้ำฝนนะครับ น้ำฝนความงาม บ้านเซียม เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ สนาม น้ำฝนมาสอบไม่ผ่าน เราก็เลยจะมาดูกัน อันนี้น้ำฝนผ่านด่านนี้ใช่ไหม อันเนี้ยโอ้อันนี้ก็ โอเคอยู่นะครับด่านนี้ แต่ว่าก็ค่อนข้างลึกนะครับ แต่ละจังหวัดนั้นก็มีการตั้งด่านที่อันนี้คือด่านแรกตั้งหลักตรงไหนเนี่ย อ๋อปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งมานี่ แล้วก็เข้าเทียบ โอเคนะครับ เรามาดูแต่ละพื้นที่กัน นี่คือด่านที่หนึ่ง แล้วเราทำยังไงถึงจะได้เข้าด่านนั้นนะ เนี่ยด่านเนี้ยหรือเข้าทีแรกเลย
เข้าแรกเลย
อ๋อเข้าปุ๊บถอยออกแล้วก็ให้รถไปอยู่นู่น
ใช่
อ๋อเราก็เดินหน้ามานี่
ตรงนี้ผ่านสุดท้าย
นี่คือด่านที่3ของอำเภอพังโคนนะครับ อันนี้เป็นของรถเก๋งซึ่งเขาก็เตรียมไว้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละจังหวัด บางจังหวัดก็คือที่เดียวกัน แล้วก็อาศัยการขยับเสาเอา นะครับ แต่นี่คือทำไว้ทีเดียวเลยนะครับ2ด่าน แต่เขาจะไม่ให้ซ้อมนะครับ ที่จังหวัดนี้เขาจะปิดสนามเลยนะครับ ในการมาสอบนะครับของด่านนี้เราจะวิ่งเลยมาก่อน ตั้งหน้าให้ตรงไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ถอยหลังตรงมาที่ เนี่ยเสาที่1ด้านซ้ายนะครับ ดูจากกระจก พอตูดรถมันถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงเส้นนี้ แต่ละจังหวัดมันจะมีที่สังเกตอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกัน ตูดรถถึง เนี่ยล้อหลังเรามาถึงประมาณเนี้ย เวลาเราถอยหลัง เนี่ยเส้นตรงเนี้ย เวลาฝนเดินหน้าใช่ไหมฝนหยุดรถตรงนั้นใช่ไหม เวลาถอยมาเรื่อยๆมองเสาเนี่ยมองเสาแรกตรงเนี้ย คิดว่าตูดมันถึงแล้วสาวซ้ายเข้าไป สาวซ้ายเข้าไป มอง3เสาหลังเห็นไหม1 2 3เห็นเสามุมนะก็คืนพวงมาลัยขวา รถมันจะเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วก็ทำการตั้งพอเข้าไปแล้วเราโยกได้ตั้ง7ครั้งเราก็โยกไปโยกมาอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจโผล่หัวออกมาดูว่าเราได้หรือยังแมนเป็นพ่อได้ดาเขาดอก ตอนพูดมันเหมือนจะง่าย แต่เวลาสอบมันจะกดดันนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ใครที่อยากจะเรียนอยากจะสอบนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ